การตั้งค่าพื้นฐานประเภทครุภัณฑ์ คลังทรัพย์สิน และลักษณะการได้มา ทำอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบ การตั้งค่าพื้นฐานประเภทครุภัณฑ์ คลังทรัพย์สิน และลักษณะการได้มา ให้ไปที่ระบบจัดการทรัพย์สิน ทำการคลิกตั้งค่าพื้นฐาน ระบบจะแสดงแท็บเมนูต่างๆขึ้นมา ซึ่งเราจะทำการตั้งค่าในแท็บประเภทครุภัณฑ์ คลังทรัพย์สิน และลักษณะการได้มา ต่อไปให้เราคลิกแท็บประเภทครุภัณฑ์ จากนั้นให้เราทำการเพิ่มข้อมูลชนิดทรัพย์สิน คลิกที่ปุ่มเพิ่ม กรอกรายละเอียด เช่น รหัส ชนิดทรัพย์สิน ประเภททรัพย์สิน และสถานะการใช้งาน เมื่อกรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ทำการกดปุ่มบันทึก กดยืนยัน ต่อมาให้คลิกแท็บชนิดทรัพย์สินที่เราได้ทำการเพิ่มไว้เมื่อสักครู่ ระบบจะแสดงให้ทำการเพิ่มชนิดครุภัณฑ์ ทำการกรอกข้อมูล เช่น รหัส ชนิดครุภัณฑ์ ชนิดทรัพย์สิน และสถานะการใช้งาน แล้วทำการบันทึกข้อมูล ก็เป็นการตั้งค่าในแท็บประเภทครุภัณฑ์สำเร็จ ต่อไปให้คลิกแท็บคลังทรัพย์สิน ทำการเพิ่มข้อมูลคลังกลาง กรอกข้อมูล เช่น รหัส คลังกลาง และสถานะการใช้งาน ที่ตั้ง แล้วทำการบันทึก ต่อไปให้คลิกแท็บคลังกลางที่เราได้ทำการเพิ่มไว้ ระบบจะแสดงให้ทำการเพิ่มคลังสำนัก แล้วทำการบันทึก ต่อไปให้คลิกแท็บคลังสำนักที่ได้ทำการเพิ่มไว้ ระบบจะแสดงให้ทำการเพิ่มคลังส่วนหรือฝ่าย แล้วกดปุ่มบันทึก กดยืนยัน ก็เป็นการตั้งค่าในแท็บคลังทรัพย์สินสำเร็จ ต่อไปให้คลิกแท็บลักษณะการได้มา ทำการเพิ่มลักษณะการได้มา กรอกรายละเอียด เช่น รหัส ชื่อลักษณะการได้มา และสถานะการใช้งาน เมื่อกรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ทำการกดปุ่มบันทึก กดยืนยัน ก็เป็นการตั้งค่าในแท็บลักษณะการได้มาสำเร็จ และยังสามารถกลับมาแก้ไขข้อมูลต่างๆ ที่ได้ทำการเพิ่มไว้ในระบบ เพียงเท่านี้ การตั้งค่าพื้นฐานประเภทครุภัณฑ์ คลังทรัพย์สิน และลักษณะการได้มา ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย